เอาเขาสวมเสื้อเหลืองเขาแลนเลย ยังไม่ได้ที่นั่งเลย เดี๋ยวเดินรอแป๊บ สถาบันรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จังหวัดศรีสะเกษเราขอให้ท่านได้ร้องเพลงชาติไทย ขอมาเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งวันนี้วันพฤหัสคุณอสมทุกชุมชน ประธานกรรมการชุมชนพ่อแม่พี่น้องนะคะ รวมพลัง
ครับ
แต่ว่าตรงนี้เราต้องชัดเจน
เราก็ไม่ได้สนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แค่
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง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  ครับผมในการแสดงจุดยืนวันนี้มีข้อเรียกร้องยังไงบ้างไหมครับหรือเป็นเกี่ยวกับกลุ่มการเมืองกลุ่มหนึ่งไหมครับ
ก็ไม่มีข้อเรียกร้องอะไรนะคะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับในกลุ่มการเมืองนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราคนไทยต้องยึดมั่นในเรื่องของพระมหากษัตริย์อยู่แล้วนะคะเทิดทูนสถาบันแห่งนี้ให้ ต่อไปนั่นเองค่ะ
แสดงว่าในส่วนที่เยาวชนเขาเรียกร้องต่างๆนั้นเห็นด้วยหรือไม่อย่างไร
เยาวชนนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าทำละเมิดสิทธิ์นี่มันก็ไม่ถูกไม่ต้องนะคะ ก็ต้องฝากไว้ด้วยเยาวชน ถึงแม้ว่ายังเป็นความคิดที่เล็ก ๆ แต่ว่าเยาวชนต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็ต้องเป็นผู้นำของประเทศชาติ ก็อย่าให้ล่วงลึกในเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
อยากจะฝาก